พ่อใบเตยไม่ทอดทิ้งลูกชายคนเล็ก ส่งดวงวิญญาณแฟนหนุ่มลูกครั้งสุดท้าย จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งดังใบเตยสุธีวัน หลังเธอนั้นประกาศข่าวร้ายในชีวิต เสาหลักของครอบครัว แฟนหนุ่มของน้องชายเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิด หลังรถล้มศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรงกะโหลกแตกยังไม่ฟื้น และล่าสุดน้องใบเตยนั้นก็ได้ปล่อยโฮแทบขาดใจ หัวใจสลายส่งคนรัก ความหวังเดียวครอบครัวครั้งสุดท้าย โดยเธอนั้นได้รีโพสต์ IG ขณะกอดรูปภาพวางหน้าศพของคนรัก ด้วยอาการโศกเศร้า และบรรยากาศงานศพ พร้อมพวงหรีดที่คนในแวดวงการบันเทิงส่งมาร่วมแสดงความเสียใจอย่างมากมาย และล่าสุดพ่อใบเตยสุธีวันนั้น ก็ไม่ทอดทิ้งลูกชายคนเล็ก หลังร่วมส่งดวงวิญญาณแฟนหนุ่มลูก เป็นครั้งสุดท้าย โดยน้องชายใบเตยนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ และขอบคุณป๊าป๊ามากที่อยู่กับลูกเสมอ ค่ะตกบกพร่องใดๆ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ